สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ทีวีไทยสุดสัปดาห์นะครับอาทิตย์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ
ค่ะ
ริมแม่น้ำแม่กลองนะครับมีเทือกเขาตะนาวศรีเป็นกำแพงวันนี้มาสัมผัสวิถีชีวิตชาวตลาดเจ็ดเสมียนกันครับ
ค่ะวันนี้ทีวีไทยสุดสัปดาห์นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตลาดโบราณ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีที่ตลาดเจ็ดเสมียนนะคะอำเภอ
ครับ
Potaram จังหวัด Rajburi ค่ะและที่ที่เราสองคนยืนอยู่นี้นะคะเป็นสถานที่ที่มีกิจกรรมทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สิ้นเดือนนะคะแต่ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นพิเศษนำมาฝากคุณผู้ชมเลยแต่มีคำถามอย่างหนึ่งค่ะพี่ออฟคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าลานที่เรายืนอยู่นี้เขาเรียกว่าลานอะไร
อ่า ครับ ครับ อืมน่าจะเป็นลานตลาดเจ็ดเสมียนมีต้นโพด้วย
เกือบถูก
เกือบถูกยังไม่ครบเหรอ
ถูกครึ่งหนึ่งเขาเรียกว่าลานโพค่ะแต่ว่าเรียกว่าลานโพ หนึ่งพัน ปี
หนึ่งพันปีต้นโพนี่คืออายุ หนึ่งพัน ปีหรือเปล่าครับ
เปล่านักแสดงอายุรวมกันก็ หนึ่งพัน
อ๋อ
ปีนั่นเองแต่ว่าถึงอายุเยอะแล้วเห็นไหมว่าลีลาการรำการเล่นเครื่องดนตรีการร้องเพลงเนี่ยยัง
โอ้ รุ่น ยังคมยังเพราะ
สู้ หนุ่มสาวสมัยใหม่ๆอาจจะสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะ
อืม ใช่ครับแล้วมีหัวหน้าวงด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปคุยดีกว่า
ไปคุยกับคุณยายดีกว่านะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ
คุณยายโอ้โหเมื่อกี้รำไปสวยมากยังแข็งแรงรำมาตั้งแต่สาวๆเลยป่ะครับ
สาวๆก็รำมั่งไม่ได้รำมั่ง
โอ้ สาวสาวเหลือน้อยนี่รำมากกว่า
โอ้รำมากกว่า
อะไรยังสาวเยอะอยู่นะ
<laughs>
แล้วที่รำไปเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวเล่าให้ลูกๆหลานๆฟังหน่อยเขาเรียกว่ารำอะไรคะคุณยาย
รำพลายชุมพลค่ะ
รำพลายชุมพล
จ้ะ
มันเป็นรำของทางไหนคะพลายชุมพล
เป็นของคู่บ้านคู่เมืองที่จะออกรบทัพจับศึกตั้งแต่สมัย
ครับ
พม่าเผาอยุธยานั่นน่ะ
อืมก็มารำเลย
อืม
แล้วก็เลย
จนถึงทุกนานด้วยนี่ <laughs>
<laughs> เก่าแก่เก่าแก่
เหรอคะ
แล้วทีนี้ก็ลูกหลานมันก็เล่นเล่นลำลำกันคณะลิเกมั่งอะไรมั่ง
ครับ
ตอนนี้เราก็จดจดจำจำเอาไว้เออ
ครับ
เอารำอย่างนี้ดีรำอย่างนั้นดีก็เลยลองลองรำเออมันก็เลยได้ผลประโยชน์ก็เลย
อืม
มารำให้ลูกหลานดูอย่างเงี้ย
อืมแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับกลุ่มเด็กที่มาเที่ยวตลาดใหม่ๆหรือว่าเด็กในพื้นที่เองได้สืบทอดจากคุณยายไปเขานำไป
ก็
ร้องรำกันไหม
ยังไม่เห็นมีลูกหลานคนไหนที่จะรับสืบทอด แต่เห็น
ยังเหรอฮะจะมาดูเฉย
เอามาดูเฉยๆ
งั้น งั้นปัดกับพี่ออฟเนี่ยมาขอเรียนยายสอนไหมคะ
สอนสอนสอน
ๆครับ
นะเพราะว่ามาที่นี่เนี่ยคือนอกจากจะได้มาเห็นการแสดงของคุณยายแล้วเนี่ยนะคะที่ตลาดเจ็ดเสมียนเนี่ยก็ยังมีทั้งของกินใช่ไหมของใช้แล้วก็ยังได้มาดู
ครับ อืม
สถาปัตยกรรมแบบโบราณอย่างเช่นเรือนไม้แถวเก่าๆเนี่ยก็คือตั้งแต่โบราณมาแล้วใช่ไหมคะคุณยาย
อ่า ใช่ใช่ใช่
อืมแล้วคุณยายครับรวมถึงสถานีรถไฟนี้ก็ขึ้นมาตั้งมาตั้งนานแล้ว
โอ้โหตั้งแต่สมัยไหนมาสมัยก่อนเขาไม่เรียกว่าสถานีเขาเรียก station
เตเทน
Station
station
อ๋อภาษาอังกฤษ
station สมัยโบราณน่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ไปไหนไป Potaram เดี๋ยวไปขึ้น station
อืม
ซื้อตั๋วที่
อืม
station อย่างเนี้ยไป Potaram
อืม
ใช
อืมก็ต้องใช้ทางรถไฟเนี่ยเข้า
่
จ้า
กรุงเทพด้วยบางกอกน้อยก็วิ่งไปถึงบางกอกน้อยได้
จ้าจ้าจ้า ใช่
อืม
เขามีเป็นเวลาสมัยก่อนนะสามโมงก็มาแล้ว
ครับ
ค่ะ
กว่าจะมาตั้งสามโมง
ใช่
อืม
station แล้วสมัยโบราณ
อืม
Station เดี๋ยวนี้เนี่ยใครที่อยากจะมาเที่ยวที่ตลาดเจ็ดเสมียนนะคะก็มา
ครับ
Station เจ็ดเสมียนได้ด้วยแต่ว่าต้องเป็นนั่งรถไฟสายธรรมดานะนะ
station
อ่า
คะวันนี้เนี่ยนะคะในทีวีไทยสุดสัปดาห์นะคะก็จะมีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมค่ะทั้งทั้งกิจกรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ตลาดเจ็ดเสมียนแห่งนี้รวมไปถึงเรื่องราวของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆด้วยเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีคนที่เคยมาอยู่หลายชาตินะคะอย่างเช่นชาวมอญชาวจีนอ่า
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่หลายหลายกษัตริย์
อืม
หลายกษัตริย์ด้วยแล้วก็เป็นสถานที่ที่กษัตริย์องค์สำคัญเนี่ยนะคะได้
<laughs> หลายกษัตริย์ด้วยที่
ใช่
เสด็จประพาสด้วย
ครับ มาที่นี่ด้วยนะครับแล้ว
ใช่ค่ะ
สมัยสมัยเก่าแก่
ครับ
สมัยเก่าแก่
รัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่ห้าพระเจ้าตากสิ
ค่ะ
ก็มาด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามแล้วกันนะครับในช่วง
น อ่านะคะ
ค่ะ
หน้าครับช่วงนี้กลับไปทางห้องส่งกันครับเชิญคุณลานบุญวุฒิกุลที่ห้องส่งทีวีไทยครับ
เชิญค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย